สาวๆสงสัยกันมาว่าจะดูยังไงรถมือสองอ่ะเพราะว่าเรากลัวมากๆเลย คุณควรได้ทดลองการขับขี่ก่อน ใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อไปเลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับโบนัสที่ อ๊อกเล็ตธ์ ออโต้ โชว์รูมรถมือสองพร้อมศูนย์บริการ ทุกคนคะโบนัสน่ะอยากจะเปลี่ยนรถแล้วนะ เบื่อคันนี้แล้วว่า วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการเลือกรถมือสองแบบง่ายๆ ที่ท่านมืออาชีพก็ทำกันวิธีนี้นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อไปเลย แต่หลายคนนั้นสาวๆนั้นสงสัยกันใช่ไหมว่าจะดูยังไงรถมือสองอ่ะเพราะว่าเรากลัวมากๆเลยแน่เพราะว่ากลัวอะไร 1โดนย้อมแมว 2 กลัวรถที่ไม่มีคุณภาพ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูแบบง่ายๆกันเลย เราไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยทุกคนคันนี้ ชอบมากเลยค่ะ นี่เราไปดูกันเลยนะคะ วิธีแรก รูปทรงให้สังเกตจากสายตาว่ามีรูปทรงสมส่วนหรือไม่ยังไปทางไหนหรือเปล่า โดยสังเกตจากสายตาเรานั่นเองค่ะ หากช่องไฟระยะห่างระหว่างประตูไม่เท่ากันให้สันนิษฐานได้เลยค่ะ ว่าอาจจะถอดมาเพื่อซ่อมแน่นอนวิธีต่อไปนั้นเป็นวิธีดูตะเข็บด้านข้างต่างๆ คานให้เราสังเกตร่องรอยมาจากคานว่ามีจุดไหนเคาะหรือซ่อมมาหรือเปล่า โดยดูรอยที่หัวน็อตว่ามีร่องรอยของการถอดไหม และที่สำคัญนั้นให้ดูสติกเกอร์ที่ติดมาจากศูนย์ยังอยู่หรือเปล่า ในรุ่นบางรุ่นนั้นอาจจะไม่มีสติกเกอร์ หากว่ามีรอยซ่อมหรือรอยเคาะนั้น หรือให้สังเกต รอยหลุดหายไปให้สันนิษฐานได้เลยค่ะว่ารถคันนี้โดนชนด้านหน้ามา ต่อไปเลยนะคะทุกคนนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ สภาพของสีรถตรวจสอบดูรอบคันนะคะว่า ตรงสีตัวถังนั้นมี ความนูนไหม มีการหลุดร่อนหรือเปล่า หรือมีการยุบหรือการแตกส่วนไหนที่ไม่มีนั่นก็แสดงว่ายังปกติอยู่นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เลยสำคัญเช่นกันค่ะ ชิ้นส่วนยางในแต่ละส่วนของรถนั้นสภาพดีแค่ไหน ทั้งขอบยางรอบประตู ห้องเก็บสัมภาระท้ายรถ ภายในห้องโดยสารนั้นจะเป็นยางพลาสติกอยู่ ในสภาพที่ใช้งานได้หรือไม่ ถ้ามันเหนียวแสดงว่าเป็นเก่าแล้วนั่นเองค่ะทุกคนนะ ตัวถังและเลขเครื่องให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม มีการแก้ไขหรือไม่ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญของตัวเครื่องด้วยนะ และจะต้องให้มันตรงกับเลขในสมุดรถด้วยนะคะทุกคน แต่หากไม่ตรงนั้นแสดงว่ารถคันนี้โดนย้อมแมวแน่นอนเลยค่ะ เตือนเลยนะคะ ดูเลขไมล์ที่ใช้งานโดยตัวเลขไมล์ที่หน้าปัด ตัวนี้นะคะ จะบ่งบอกในการใช้อายุงานของรถนั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปเลยนะคะที่สำคัญนี่การทดสอบการขับจริงนั่นเองจำให้ขึ้นใจเลยนะคะว่าการซื้อรถมือสองมาใช้งานคุณควรได้ทดลองการขับขี่ก่อน เพื่อทดสอบระบบเบรกระบบไฟส่วนถ่วงของรถด้วยอีกนะ การดูเครื่องยนต์นะคะ เบื้องต้นให้เราสังเกตที่เกณฑ์วัดรอบก่อนนะ ดูว่าเครื่องยนต์นั้นเดินนิ่งหรือไม่ และให้สังเกตด้วยนะคะว่ามีไอหรือควันพุ่งออกมาหรือเปล่า และเราต้องไปดูที่ปลายท่อด้วยนะ เกียร์หากเป็นเกียร์ออโต้ให้เราทดลองขณะเครื่องเย็นนะคะทุกคนลองสตาร์ทเครื่องแล้วใส่เกียร์ D ดู หากรถไม่ยอมเดินหน้านั้นแสดงว่าเกียร์ของเราใกล้ลาโลกแล้วค่ะทุกคน หากเกียร์ไม่ยอมเปลี่ยนตามปกติหรือขับและกระตุกหรือมีเสียงหอนจากเกียร์ก็แสดงว่าเกียร์หมดอายุขัยไปแล้วล่ะค่ะ ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมรถเบื้องต้นไปแล้วนะคะ วิธีการดูรถไปแล้วนะ ถ้าหากใครที่ยังกล้าๆหรือกลัวๆอยู่ยังไม่กล้านะคะ ก็สามารถให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูรถเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ จะได้เพิ่มความมั่นใจอีก และที่สำคัญนั้น หากใครที่อยากได้รถมือสอง เรามีให้เลือกเลยนะคะ แบบจุใจมากเลยฝากด้วยนะคะที่ www.okletauto.co.th นั่นเองค่ะ รถของเรานะคะมีศูนย์บริการพร้อมดูแลท่าน และที่สำคัญนั้นมีทีมช่างคอยดูแลอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีประกันให้อีกด้วยนะคะ ตั้ง 1 ปี พร้อมดูแลท่านตั้ง 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบนัสก็ขอตัวลาก่อนนะคะเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะได้จะชมทุกคลิปเลยก่อนใครนะคะ บ๊ายบาย